นี้เป็นเพลงของน้องชายสุดที่รักของผมอีกหนึ่งคนนะครับผมนอกจาก เอ่อน้องชายที่คลอดตามกันมาอย่างน้องตั้มมาแล้ว นะครับน้องตั้ม วันนี้ นะครับพี่กันก็มีน้องชายหนึ่งคนที่ตอนนี้กำลังเล่นละครเวทีอยู่นะครับผม ก็ มีเพลงเพลงหนึ่งเป็นเพลงของน้องชายของผม น้องชายคนนี้ชื่อว่าน้องแกงส้มครับผม อ่า นะฮะ เพลงนี้เป็นเพลงที่กำลังดังอยู่มากๆตอนนี้ ไปร้องดีกว่าคุณและคุณเท่านั้น
คนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆว่าตัวสลายละลายอีกตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว แต่จะไม่มี ที่เราไม่ได้มองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยที่ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีหวัง โอ้ยวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ไม่ไปไหน ขอเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เอากรี๊ดหน่อยได้ไหม สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผม ก็คือวันที่คุณเดินเข้ามา ตัวที่เราไม่ได้มองต
ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my girl, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ไปไหน
คุณคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหลุดเหงา มีคุณ
เท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาด
อีกครั้งหนึ่ง
คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
เหงา คนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ